อ๋อค่ะเมื่อส่งค่ะเมื่อส่งพี่น้องเขากูก็ค่ะเนาะอ๋อค่ะในวิดีโอในค่ะเนาะเตมาสอนปันเด็กได้ค่ะอ่าเมื่อเร็วค่ะเนาะถึงการสอนไม่เอิบในค่ะเนาะอ๋อค่ะยะก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่นกดกำสองกำค่ะเนาะก็แล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะสู่ต้องเฮอเตอร์ที่อยู่ดีกินหวานกูก็ค่ะเนาะอ๋อค่ะสิบวันที่หมายสิบเอ็ดค่ะเนาะพาที่สองนำปลาเพชรเพิบพาที่สองนำปลาเพชรย่างเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำนาเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำเดิมเพิ่มพาที่สองนำปลาเพชรได้ขึ้นเพิบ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 หมายสิบสองค่ะเนาะฟาที่สองนำปลาเพชรเพิบพาที่สองนำปลาเพชรย่างเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำนาเพิบพาที่สองนำปลาเพชรจำเดิมเพิ่มพาที่สองนำปลาเพชรได้ขึ้นเพิ่ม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 หมายสิบสามมาที่สองนำปลาเพชรเมิบมาที่สองนำปลาเพชรยากเมิบมาที่สองนำปลาเพชรจำเมิบมาที่สองนำปลาเพชรจำนาเมิบมาที่สองนำปลาเพชรจำเดิมเมิบมาที่สองนำปลาเพชรได้ขึ้นเมิบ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 หมายสิบสี่ยาที่สองนำปลาเพชรเยิบยาที่สองนำปลาเพชรยากเยิบยาที่สองนำปลาเพชรจำเยิบยาที่สองนำปลาเพชรจำนาเยิบยาที่สองนำปลาเพชรจำเตยเยิบยาที่สองนำปลาเพชรได้ขึ้นเยิบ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 หมายสิบห้าลาที่สองนำปลาเพชรเลิบลาที่สองนำปลาเพชรยากเลิบลาลาที่สองนำปลาเพชรจำเลิบลาที่สองนำปลาเพชรจำนาเลิบลาที่สองนำปลาเพชรจำเตยเลิบลาที่สองนำปลาเพชรได้ขึ้นเลิบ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 ออกคาดวงเงาหมายสิบเอ็ดดังกำค่ะเนาะเพิบเฮิบเพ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 ิบหมายสิบสองเพิบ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 ออกคาสองตัวในค่ะเนาะออกเสียงคล้ายๆกันค่ะมันออกเสียงฟ้าเหมือนกันค่ะเนาะออกคาหมายสิบสามค่ะเมิบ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 หมายสิบสิบสี่เยิบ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 หมายสิบห้าเลิบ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 ออกค่ะอย่าก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์มันก็กำสองกำค่ะเนาะออกค่ะตั้งแต่วิดีโอภายซ้ายมือนั่นค่ะเนาะออกค่ะอย่าก็ยินดีฮับตอนกูก็ค่ะเนาะออกค่ะอ่าโรงเรียนเก่าโรงเรียนใหม่ค่ะเนาะยินดีฮับตอนกูก็ค่ะอย่าก็อย่าไปลืมลงตักมาถามมันค่ะเนาะออกค่ะเป็นจื้อในค่ะเนาะออกค่ะสอนถึงกันเป็นจื้อค่ะเนาะออกค่ะเมื่อส่งค่ะ